ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พาชมบรรยากาศสดๆในโดมครับ ทีมงานตอนนี้ ทีมเวทีนะครับ ทีมเวทีเบื้องหลังนะครับกำลังเตรียมตัวออกเดินทางครับ เจอกันวัดป่าเทพนิมิตรนะครับ วัดป่าเทพนิมิตร อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ กำลังเตรียมตัวออกเดินทางครับ กำลังเก็บของเก็บของครับ แส ไปแส
เข้าศูนย์ครับ
เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน แม่ต้องเอาตัวนี้ยื่นออกตัวท่านแล้ว
สายเดียวสายเดียว
ไอเดี๋ยวไม่ใส่ไอเดี๋ยว เตรียมพร้อมครับ เตรียมตัวครับพี่น้อง ส่วนทีมรถบัสนะครับ ออกเดินทางประมาณ ออกเดินทางช่วงบ่ายนะครับ ทีมรถบัส ส่วนทีมงานเขากำลังจะทำเดินทางครับ ฮะ มื้อวานว่างบ่ซัก มื้อนี้ไปซักผ้า โอ้ ดีเนาะ <laughs> หมวกผู้ใดอะ หมวกพ่อใหญ่ หมวกพ่อใหญ่ รถเวทีไหม หมวกรถเวทีอ่ะ รถนั่งร้านน่ะ
ลงถิ่มบ่ หรือว่ามันอุบัติเหตุ
จักลงมาอยาก นี่ครับ กำลังขยับเขยื้อนนะครับ กำลังขยับถอยออกมานะครับ ถอยเลย ถอยเลย ยาวเลย ไปตั๊วเนาะ เอาไว้ลูบๆ คลำๆ อยู่หั่นล่ะ เก็บเสื้อผ้า แต่ว่าลูบๆ คลำๆ อยู่หั่น บ่ไปไสเทื่อ <laughs> หายตัวแต่โดนเด้อ เก็บเสื้อผ้าแต่บ่ทันแล้วอยู่ <laughs> ตาย บาดนี้ตาย ตาย
โอ้ย ตาย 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 เอา เอา เอา
<laughs> แล่นบาดนี้ เอา
มาแต่บ้าน มาแต่ฝรั่งนี่ ตรวจ ตรวจเลย
มาแต่บ้านนี่มีแฮง มีกำลังคักเหรอ
ไปไม่ได้เข้าบ้านนี่เลย
ครับพี่น้องชมบรรยากาศครับ กำลังจะพากันเดินทางครับไปหน้างานครับ เพื่อติดตั้งเวทีแต่เช้า ระยะทางก็ 50 กว่าโลครับ ระยะทางประมาณ 50 บ่ทันมาอีก ตอนนี้ทีมงานยังบ่ทันครบนะครับ ครับ ตะเคียนไปแล้วครับ เพื่อจะไปติดตั้งแต่เช้านะครับ
โอ้โห เกือบแล้วเนี่ย
บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ตอนนี้ก็คันครบ บางคันก็ยังบ่ทันครบนะครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ